ไปที่ไหนต่อคะ
ส่วนโซน recliner อันนี้นามินะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีสตูแม่ลูกให้หมื่นหกเก้าร้อยนะครับ recliner ปรับมือธรรมดารุ่น big นะหกพันเก้า เก้าอี้สปา มีแท่นให้อย่างนี้เลยนะ flower นะครับห้าหมื่นเก้า
เหลือสองเก้าเก้าร้อยแล้วเคลียร์ออก
เอาสองเก้าเก้าร้อยเหรอ
ใช่ค่ะเคลียร์ออกแล้วค่ะ
เคลียร์ออกสองเก้าเก้าร้อยนะลดเกินครึ่งราคานะครับสองสองเก้าร้อยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อ่างสปาน้ำวนวงรีหมื่นสองเก้าร้อย อ่าเก้าอี้จัมโบ้ปรับมือปรับไฟฟ้านะตอนนี้ปรับไฟฟ้านะอ่าหมื่นสี่เก้าร้อย อ่างสปาธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำวนนะสี่พันเก้า แล้วก็อ่างสปาน้ำวนเป็นวงกลมนะครับ ปีน้ำวนก็หมื่นสองเก้าร้อยนะครับ อ่ะแล้วก็มี recliner recliner นะที่ recliner แบบสตูแม่ลูกชุดนี้หมื่นหนึ่งหมื่นเก้าร้อยหมื่นเก้าร้อย แล้วก็เก้าอี้สปาเรนเดียนะครับสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะ ถ้าคุยน่ารักแถมเก้าอี้สองตัวแม่ลูกให้ด้วยอีกสี่พันนะครับ แล้วก็เก้าอี้โซฟา อ่าอันนี้ อ่าอันนี้โซฟาไม่ขายก็ได้ตั้งโชว์อ่าตั้งโชว์ให้หมามันเยี่ยวเอ้บ๊ายบาย